บรรยากาศของการเปิดท้องฟ้าจำลองวันแรกนะครับซึ่งมีการติดตั้งระบบแล้วก็ปรับปรุงโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนนะครับรวมถึงวันเด็กนี้วันเสาร์ที่จะถึงนี้ขอเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านพาบุตรหลานของท่านไปเยี่ยมชมได้เลยฮะซึ่งนายแพทย์กำจรตติยกวีนะครับท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านก็ไปเป็นประธานในพิธีการเปิดการแสดงทางท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ นี่เป็นเครื่องฉายดาวใหม่นะครับระบบดิจิตอลกับงานที่ใช้ชื่อว่า 2559 ก้าวใหม่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยครับทั้งนี้เพื่อพัฒนาและก็ปรับปรุงท้องฟ้าจำลองให้ได้ตามมาตรฐานสากล ซึ่งเขาก็มีการปรับปิดปรับปรุงไปนะฮะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ปิดไปหลายเดือนกลับมาแล้วฮะพร้อมกับโฉมใหม่ที่พร้อมเปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการแล้วก็มาเยี่ยมชมกันอีกครั้งหนึ่งโดยที่ท้องฟ้าจำลองโฉมใหม่เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีความพิเศษอยู่หลายด้านด้วยกันใช่ไหมฮะคุณแพท
ค่ะคือเรื่องของการจัดซื้อแล้วก็การติดตั้งเครื่องฉายระบบดิจิตอลนะคะ ทั้งปรับปรุงระบบเครื่องฉายดาวใน 2 ส่วนก็คือ1เนี่ยจะมีการฉายภาพโดยใช้เครื่องฉายภาพคริสตี้นะคะที่เป็นเครื่องโปรเจคเตอร์ที่ดีที่สุด เพราะว่ามีความสว่างสูง แล้วก็มีเลนส์ที่ฉายภาพได้กว้างกว่าโปรเจคเตอร์ทั่วไป แล้วก็2เนี่ยได้ปรับระบบควบคุมโดยการใช้ซอฟต์แวร์ Digistar 5 นะคะ ซึ่งฉายทั้งดวงดาวแล้วก็ภาพยนตร์ได้ โดยมีความคมชัดสูงระดับ 4K ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่สุดของประเทศนะคะ มีการตกแต่งห้องฉายดาวให้เหมือนกับแสงออโรรา ปรับปรุงระบบแสงสีเสียงให้ได้ตามมาตรฐานสากล และเปลี่ยนเก้าอี้ใหม่คล้ายกับที่นั่งในโรงภาพยนต
โอ้โห
ร์รับรองนั่งสบายหลั
ไม่แพ้เข้าโรงหนัง
บสบาย
<laughs> ไม่ใช่แล้วเข้าไปนั่งดูท้องฟ้าจำลองเข้าไปดูดาวนะน้องๆนะฮะก็เรียกได้ว่าจะไปดูหนังเนี่ยมาดูท้องฟ้าจำลองด้วยนะฮะซึ่งเป็นความคมชัดระดับสูง
<laughs> ดูท้องฟ้าค่ะ ค่ะ
4K ขนาดนี้เนี่ยนะฮะคุณหมอกำธรก็เลยบอกว่าท้องฟ้าจำลองโฉมใหม่นี้ถือว่าทันสมัยที่สุดในประเทศฮะ ไม่มีที่ไหนในประเทศนี้ทันสมัยเท่าท้องฟ้าจำลองอีกแล้วนะฮะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องดาราศาสตร์มากขึ้นเห็นดวงดาวชัดขึ้น แน่นอนเพราะว่าโอ้โหมีความสว่างเนี่ยนะฮะสูงมากขึ้นนะฮะแล้วก็ยังเห็นดวงดาวสามารถสร้างแรงจูงใจให้กับน้องๆเยาวชนในการเรียนรู้ดาราศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานสำคัญของวิทยาศาสตร์ที่ก็จะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศต่อไปได้ขณะที่การส่งเสริมความรู้ด้านดาราศาสตร์ส่วนท้องถิ่นนั้นนะครับก็มีการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้อยู่ตลอด เตรียมอุปกรณ์ไว้อย่างครบถ้วนเช่นเดียวกัน ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการพัฒนาศักยภาพของคนให้เป็นนักดาราศาสตร์ด้วย เป็นนักวิทยาศาสตร์เพื่อให้ความรู้แก่เยาวชนที่ประเทศไทยกำลังขาดแคลนกันอยู่ในปัจจุบันนี้คนไม่ค่อยไปเป็นนักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์กันนะครับ โดยท้องฟ้าจำลองก็จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมฟรีเลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไปเลยครับ ตั้งแต่วันนี้นะฮะหอบลูกจูงหลาน ถ้ายังไม่มีลูกมีหลานก็ไปเองก็ได้นะฮะ
ค่ะ
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ว่าก็สงสารน้องๆอย่าไปแย่งน้องๆเลยนะฮะให้น้องๆเข้าก่อนนะฮะแต่วันนี้จนถึงวันเด็กครับ 9 มกราคมไปดูซิระบบใหม่จะเป็นอย่างไร